เหรียญกาญจนาจำนวนผลิตเขาเยอะมากค่ะ ทั้งชิดขอบและห่างขอบนะคะจำนวนผลิตถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญไม่มีราคาค่ะ ไม่มีราคารับซื้อนะคะ ไม่สามารถที่ รับซื้อได้ค่ะ หลายคนบอกว่าเออ เขารับซื้อราคาเป็นแสน <laughs> ป้านาก็อยากจะฝากขายจังเลย <laughs> นะ ราคาเป็นแสนจริงๆค่ะ มีคนเขาพูดจริงๆเขาคอมเมนต์ใต้คลิปป้านาไปดูสิ เยอะแยะเลยหลายคอมเมนต์เลยที่เขาบอกเขารับซื้อเป็นแสน ใครใครใครขายได้บอกป้านาด้วยป้านาฝากขายหน่อยนะคะ หรือไม่มาเอาของป้านาไปขายก็ได้ป้านาเอาแค่เนี่ยแหละค่ะป้านาเอาแค่สิบยี่สิบบาทก็พอเอายี่สิบบาทนะ ส่วนต่างป้านาให้ให้คนที่ถือไปขาย อ่ะ นะคะเนี่ยค่ะเหรียญ กาญจนานะคะ ปกติไม่รับซื้อนะคะเนี่ยบอกให้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าไม่ได้รับซื้อค่ะ จะได้ไม่เข้าใจผิดเนาะหลายคนชอบเข้าใจผิดว่าเป็นเหรียญที่มีราคาเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยค่ะป้านาเราก็เป็นห่วงเป็นห่วง อันนี้ก็เหรียญห้าบาทกาญจนา เหรียญห้าบาทกาญจนานี่ก็ไม่รับซื้อ คืออย่างนี้นะคะของคุณพี่ท่านนี้ ที่ท่านส่งมา เขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าป้านาฏไม่ได้รับซื้อ แต่คุณพี่ท่านนี้ท่านเลิกสะสม ท่านท่านเป็นเป็นนักสะสมค่ะ ท่านก็เก็บของท่านไว้นะคะ ประมาณนึงแบบนี้นะคะ ท่านก็จะเก็บของท่านไว้ แต่ด้วยความที่ คนรักในการสะสมทุกคนนึกออกนะ จะเสียดาย ถ้าจะเอาไปใช้อ่ะเขาทำใจไม่ได้ที่จะเอาไปใช้ค่ะ เขาเสียดายเขาก็จึงส่งต่อมาให้ใครก็ได้ที่รับไปสะสมต่อ ที่ไม่ได้เอาไปใช้หมุนเวียนค่ะ นะ เข้าใจได้เลยตรงนี้เราเราคนที่รักในการสะสมเหมือนกันเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าทำใจไม่ได้ที่จะเอาไปใช้ซื้อของค่ะเขาก็ส่งมาให้ป้านาถนะคะป้านาถก็ไม่ได้บวกให้นะคะ ก็ให้หน้าเหรียญแหละ เพราะกาญจนาไม่ไม่มีการซื้อขายอยู่แล้วเขาผลิตเยอะค่ะจำนวนผลิตเขาเยอะมาก ค่ะ จึงไม่มีราคาไม่เป็นราคาซื้อขายนะคะ กาญจนาทุกหน้าเหรียญนะคะ ไม่มีการซื้อขายค่ะสำหรับป้านาถนะคะ ร้านอื่นป้านาถไม่รู้นะคะ แต่ร้านป้านาถไม่ได้รับซื้อค่ะเหรียญกาญจนาอ่ะไว้ตรงโน้นโอเค มาดูต่อ อันนี้จะเป็นเหรียญพลังแผ่นดินค่ะเหรียญเหรียญพลังแผ่นดินเขาเอ่อสร้างที่อะไรนะ โรงพยาบาล เขา เป็นเหรียญที่ จัดสร้างเพื่อที่จะหาเงิน มาสร้างตึกสร้างอาคารของโรงพยาบาลค่ะ เหรียญพระราชพิธี เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ็ดรอบค่ะ แปดสิบสี่พรรษาห้าธันวานะคะ พระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้การจัดสร้างเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินค่ะ เหรียญพลังแผ่นดินนะคะ เหรียญ ที่ทรงพระบรม ราชวินิจฉัยต้นฉบับคือท่านท่านตรวจสอบต้นฉบับเหรียญนะคะ เสมือนเป็นของขวัญจากพ่อค่ะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ ทูลเกล้าถวายค่ะ โครงการนะคะ สถาบันแพทย์ สยามมินค่ะ โรงพยาบาลศิริราชนะคะ เราจะเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญพลังแผ่นดินค่ะ อ่ามาดูอะไรต่ออีก อันนี้มานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะป้านาก็จะมาทำมามาชี้แจงให้ดูแล้วกันเจ้าของที่ส่งมาท่านก็จะได้เห็นด้วยนะคะ ว่าป้านาเห็นแล้วป้านาดูแล้วเหรียญห้าบาทเหรียญอันนี้เหรียญสองบาทสิเหรียญสองบาทปีสองห้าห้าศูนย์นะคะเหรียญสีขาวนะคะสองบาทสีขาวก็จะมีพศ สี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์จะมีสามพศเนาะสี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์ค่ะเหรียญสองบาทต่อจากห้าศูนย์ก็เป็นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งก็จะเป็นสีทองเหรียญนี้นะคะ สองห้าห้าหนึ่งเป็นสีทองนะคะห้าศูนย์ ห้าศูนย์เป็นสีขาวค่ะเขาก็เล่นกันนะคะสีขาวปีอะไรเงี้ยค่ะจากห้าหนึ่งไปอ่ะจะมีราคาอะไรประมาณนี้เขาก็ว่ากันไปอ่ะเนาะเล่นอะไรที่แปลกหายากอะไรเงี้ยค่ะ นะคะอย่างเหรียญห้าศูนย์อันนี้เป็นนักคิดให้เหรียญละห้าบาทค่ะเขามีมาสามเหรียญนะคะเหรียญแต่ถ้ารับจริงๆไม่ได้ไม่ได้รับนะคะแต่ถ้ารวมๆมาแบบนี้เป็นนักคิดเงินให้นะคะ เหรียญละห้าบาทค่ะสองบาทปีสองห้าห้าศูนย์และสองห้าห้าหนึ่งนี้เป็นนักก็คิดให้สี่บาทนะคะเหรียญหนึ่งนะคะแต่ถ้ารับจริงๆไม่ได้รับนะคะบอกเลยว่าไม่ได้รับค่ะแต่ถ้ามาแบบนี้คิดตังค์ให้ค่ะ สองบาทปีสองห้าห้าศูนย์ ห้าบาทสองห้าห้าหนึ่ง สี่บาทนะคะตามนี้ค่ะ ตามรายการอันนี้แหละ กาญจนาที่ไม่ได้รับซื้ออ่ะเจ้านี้หมดหรือยังหนึ่งบาทกาญจนาห้าบาทกาญจนาอ๋อมียี่สิบบาทมาด้วย มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง อ๋อมีต่างประเทศ มีเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึก เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกคละวาระมารวมมาทั้งหมดเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบสิบเหรียญอ่าสิบเหรียญค่ะเหรียญสองบาทรวมมาสิบเหรียญเหรียญสองบาทเอ่อเหรียญยี่สิบบาทค่ะ เหรียญยี่สิบบาทเนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่เป็นราคาเลยเนาะเพราะว่ากรมนะคะเขาปล่อยแลกหน้าเหรียญมาตลอดเลยเห็นไหมคะ เมื่อเร็วๆเนี้ยที่ป้านาเอามาให้ดูนะคะก็ แลกหน้าเหรียญยี่สิบบาทถุงนึงก็ทำไว้สิบเหรียญแบบนี้ให้แลกสองร้อยแล้วก็งานกรมมีบ่อยมากนะคะงานอะไรที่เกี่ยวกับงานกาชาดงานงานงานแสดงสแตมงานแสดงแสดงเหรียญอะไรพวกนี้นะคะงานประกวดทั่วๆไปก็จะมี เหรียญยี่สิบออกไปจำหน่ายให้ในราคา หน้าเหรียญเลยยี่สิบบาท ซึ่งเป็นอะไรที่เสียความรู้สึกกับคนที่เก็บเหรียญมาเป็นเวลา ยี่สิบสามสิบ ปี แล้วคนที่เก็บอ่ะเขาไม่ได้แลกหน้าเหรียญมาเขาซื้อส่วนมีส่วนต่างนะคะราคาไม่ได้ขึ้นนะคะราคาถอยหลังค่ะ เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะคะราคาถอยหลัง <coughs> ขออภัยค่ะ